อ่า เช็คเช็คสวัสดี วันนี้เรามาอยู่ที่ซูบารุเชียงใหม่นะครับ เฮ้ยแต่เราแอบเห็นอะไร เป็นรถของ คุณรัสวิฟครับ ที่มาขับรถ ในประเทศไทย ตอนนี้กำลังทัวร์อยู่ในประเทศไทยอยู่ เขาบอกมาดูได้ครับ ก็จะทำการแสดงที่เชียงใหม่นะครับ วันที่ สิบห้า กับ สิบหก นะครับ ก็จะมีสามรอบ วันหนึ่งจะมีสามรอบ แอบมาดูครับ เอ๊ะ เหมือนรถ standard เลยครับ ไม่ได้มีอะไรเลยอะครับ ก็มีแค่เบอร์คาดเบอร์ไว้ อันนี้ อาร์ เอส หนึ่ง จะเป็นโฉม โฉมที่เพิ่งเปิดตัวนี้เลยครับ โฉมล่าสุด เราแอบดูข้างในไม่รู้ว่าเปิดได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอ ขอดูนิดนึง โอ้ย เปิดได้ เนี่ย ไม่มีใครมอง โอเค เอ๊ะ ไม่มี roll bar ไม่มี อะไรทั้งสิ้นครับ เป็นรถเดิมๆเลยนะครับ เกียร์ธรรมดาตัวนี้ โอเคจะไม่มีไอไซส์ เบาะเป็นเบาะผ้า ไม่ ไม่มีกล่อง ไม่มีอะไรเลยเหรอ เอ๋ เดี๋ยวเรา ไอเราก็สนซะด้วยสิ อ่ะ เดี๋ยวขอดู ปึ๊บ แอบ เดี๋ยวเราดูนี่นะครับ ก็เป็นเครื่องเดิมๆครับ เดิมเลยอะ โรงงาน ไม่ได้มีอะไรเลย รถที่ขับโชว์ทุกโชว์ เหมือนรถที่ขายปกติเลยครับ ไม่มีแต่งอะไรเป็นพิเศษนะครับ เป็นปกติเลย อ่านี่คันที่หนึ่งนะ เดี๋ยวพาดูยางก่อน ยางก็เป็นคอนติครับ Continental Max Contact เอ็ม หก ขนาด สองหนึ่งห้า สี่สิบห้า อาร์ สิบเจ็ด เดี๋ยว เอ๊ะ คุณลุงยามไม่ว่าอะไรครับ ก็แสดงว่าดูได้ เดี๋ยวนะ ผมแอบดูตรงนี้นิดนึงว่ามีกล่องมีอะไรหรือเปล่า ไม่มี เอ้ย ไม่มีนะครับ อันนี้ โอ้ มี มีอะไร <laughs> ชุดสเกิร์ต เอ อ๋อ เฮ้ผมก็ซนด้วยสิผมอยากดูคันอื่นละ เดี๋ยวนะ คือคุณรัศวิทย์ขับรถนี่ก็คือรถเดิมๆเลยเหรอ ไม่มีอะไรเลยครับคุณมีน้ำมันเครื่องก็อะไร เฟี้ยวเลย เฮ้ย เริ่มอยากดูคันอื่นแล้วอะเราจะคุยกับใครดี คือรถเดิมๆครับเดี๋ยวดูในวิดีโอน่าจะมีวิดีโอเยอะผมก็จะไปถ่ายด้วย คือรถเดิมนะครับไม่ได้มีปรับแต่งอะไรเลย เออเดี๋ยวผมหาถามคนที่อยู่แถวนี้ก่อนเพราะอยากดูคันอื่นด้วย แป๊บเดียวนะครับ